สวัสดีครับ พบกับช่อง The Garage Master อีกครั้งนะครับ วันนี้นำเสนอเรื่องวิธีการยืดอายุเกียร์ครับ กับการฟลัชชิ่งและเปลี่ยนไส้กรองเกียร์ในระบบเกียร์ CVT ของ Jatco นะครับ ในรถยนต์ Nissan Teana L33 ครับ หลายคนนะครับสงสัยนะครับว่าทำไมเกียร์ CVT ถึงไม่ทนนะครับ จริง ๆ แล้วเรามีเทคนิคนะครับที่ทำให้เกียร์ CVT มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราครับและไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆครับ งานบำรุงรักษาเกียร์ของเราในวันนี้นะครับใน Nissan Teana L33 ครับระยะใช้งาน 103,884 กิโลเมตรครับสำหรับคันนี้นะครับ Nissan Teana L33 นะครับเครื่องยนต์ 2,000 นะครับนี่นะครับคืออุปกรณ์วัสดุที่เราใช้นะครับคือน้ำมันเกียร์ CVT ของ Alpha นะครับ กรองเกียร์นะครับทั้งกรองเหล็กและกรองกระดาษนะครับแล้วก็สเปรย์ล้างทำความสะอาดครับขั้นตอนแรกนะครับเราติดตั้งเครื่องฟลัชชิ่งเกียร์นะครับแล้วก็ทำการฟลัชชิ่งเกียร์ก่อนเลยครับนี่คือสภาพน้ำมันใหม่และน้ำมันเก่านะครับเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยครับตอนนี้นะครับทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเราทำการติดเครื่องยนต์ครับแล้วก็ ทำการไล่ตำแหน่งเกียร์ครับทั้งเกียร์เดินหน้าและถอยหลังนะครับน้ำมันเกียร์ภายในระบบเกียร์ของรถยนต์เนี่ยนะครับก็จะถูกต่อนะครับเข้ามาสู่เครื่องฟลัชชิ่งของเราครับในการฟลัชชิ่งก็คือการกรองนะครับการกรองน้ำมันนะครับที่อยู่ในระบบของพื้นฐานของรถยนต์ของเราก่อนนะครับ ข้อดีของการนำเอาน้ำมันเกียร์ที่อยู่ภายในระบบรถยนต์ของเรานะครับนำมากรองภายในเครื่องฟลัชชิ่งของเราก่อนนี่นะครับจะช่วยทำให้เกิดความสะอาดภายในระบบเกียร์ก่อนครับในระดับหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการเติมน้ำมันใหม่นะครับซึ่งเป็นน้ำมันเกียร์ใหม่ตามมาตรฐานเนี่ยกลับเข้าไปในระบบรถยนต์นะครับ สิ่งที่ได้เลยก็คือเราจะไม่เปลืองน้ำมันเกียร์ครับแล้วก็จะได้ความใหม่ความสะอาดของภายในชุดเกียร์ทั้งหมดครับตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดเด่นนะครับซึ่งเครื่องฟลัชชิ่งเกียร์ของเรานี่นะครับจะมีความพิเศษตรงที่สามารถที่จะสร้างแรงดันนะครับให้ทัดเทียมหรือใกล้เคียงหรือเท่ากับนะครับแรงดันของชุดเกียร์ครับโดยการเรียนรู้นะครับโดยมีระบบเซ็นเซอร์นะครับที่จะตรวจสอบว่าภายในระบบเกียร์ของรถเราเนี่ยครับมีแรงดันเท่าไหร่นะครับก็จะสร้างแรงดันเกียร์นะครับให้เท่ากันครับแล้วก็ทำการที่จะแลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครับและนี่ก็คือจุดเด่นของเครื่องฟลัชชิ่งเกียร์ของเรานะครับที่สามารถใช้กับรถยนต์ได้ทุกรุ่นครับ ตอนนี้นะครับคือขั้นตอนของการ exchange นะครับหรือการแลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กันครับระหว่างน้ำมันเกียร์เก่าที่อยู่ภายในระบบนะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์ใหม่ที่เราเทเข้าไปในเครื่องของเราแล้วนะครับจะมีตาชั่งนะครับซึ่งชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักของน้ำมันเกียร์ครับทั้งสองฝั่งนะครับแล้วทำการแลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กันครับตอนนี้นะครับเมื่อเราแลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เสร็จแล้วนะครับน้ำมันเกียร์เก่าก็จะถูกถ่ายออกมาครับจากเครื่องที่เราเห็นนะครับความสกปรกเราเห็นได้ชัดเจนเลยครับอย่างแรกคือสีของน้ำมันเกียร์เก่านะครับก็จะมีสีคล้ำนะครับสีเข้มนะครับแล้วก็จุดสังเกตที่2เลยก็คือจะมีความเสื่อมก็คือเรื่องของฟองเรื่องของความข้นของน้ำมันเกียร์ครับสิ่งที่เห็นเนี่ยนะครับยิ่งน้ำมันเกียร์ที่เราถ่ายออกมานะครับยิ่งมีความสะอาดเท่าไหร่นะครับยิ่งดีครับไม่จำเป็นต้องรอให้น้ำมันเกียร์หมดอายุการใช้งานนะครับหลังจากที่เราฟลัชชิ่งเกียร์เรียบร้อยแล้วเราทำการเปิดอ่างเกียร์ครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนไส้กรองเกียร์ครับ และนี่นะครับคือสภาพของก้นอ่างครับแม่เหล็กนะครับจะคอยดูดสิ่งสกปรกต่างๆนะครับภายในชุดเกียร์เอาไว้นะครับที่ตัวเองครับ สิ่งสกปรกเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นคลัตช์หรืออุปกรณ์ชิ้นส่วนที่อยู่ภายในชุดเกียร์ที่สึกหรอนะครับก็จะจมลงนะครับอยู่บริเวณก้นอ่างนี้นะฮะ นี่นะฮะนี่คือไส้กรองเหล็กนะครับที่อยู่ก้นอ่างนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกันนะครับและนี่นะครับสเปรย์ทำความสะอาดเราจะทำการฉีดนะครับภายในชุด ห้องเกียร์นะครับ ในส่วนต่างๆ ซอกหลืบต่างๆนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ในเรื่องของไส้กรองนะครับ ไส้กรองเกียร์นะครับ ที่เป็นไส้กรองเหล็กที่อยู่ก้นอ่าง หลังจากที่เราเปลี่ยนไส้กรองเกียร์เหล็กแล้วนะครับ เราทำการทำความสะอาดและทำการปิดนะครับ ก้นอ่างนะครับ ปิดอ่างเกียร์นะครับ ทำการขันนะครับทำการกวดนะครับสกรูนะครับที่อยู่ ก้นอ่างเนี่ยนะครับ ตาม step ของ การทำงานเลยครับ แล้วก็ด้วยแรงขันนะครับ ตามมาตรฐานนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนไส้กรองเกียร์อีกลูกหนึ่งครับ ซึ่งเป็นไส้กรองกระดาษครับ อยู่บริเวณด้านข้างเสื้อเกียร์ครับ จะเป็นลักษณะไส้กรองกระดาษแบบนี้นะครับ เราเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ทำการปิดฝานะครับของชุด ครอบไส้กรองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราทำการเติมน้ำมันเกียร์ไปให้ได้ระดับนะครับ อุ่นเครื่องยนต์นะครับให้ถึงอุณหภูมิทำงานครับ และทำการ reset เกียร์ครับ หลังจากทำการ reset เกียร์เรียบร้อยแล้วปุ๊บเราออกวิ่งครับ เพื่อทำการ learning นะครับให้เกียร์นะครับจำข้อมูลหรือพฤติกรรมการขับขี่ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับช้าขับเร็วนะครับ เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการขับขี่นะครับ ให้ครบทุกแบบเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เรานำรถกลับมานะครับ ตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ตรวจสอบระดับน้ำมันเกียร์อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการ service นะครับ การยืดอายุเกียร์ระบบ CVT ครับ หลายคนบอกว่าเกียร์ CVT ไม่ทนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีทั้งเทคนิคการใช้นะครับ แล้วก็วิธีการบำรุงรักษาครับ และนี่ก็คือหนึ่งในวิธีการบำรุงรักษาที่ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายการฟลัชชิ่งหรือเปลี่ยนไส้กรองนะครับ สามารถที่จะทำได้เลยครับสำหรับรถที่มีหมดระยะการรับประกันนะครับ แนะนำเลยครับ การยืดอายุเกียร์ CVT สามารถทำได้ครับ ในรถยนต์ทุกรุ่นนะครับ รวมทั้งคันนี้ครับ รถยนต์ Nissan Teana L33 ครับ โอเค กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลการบำรุงรักษาเกียร์นะครับ และใน EP ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรถอะไรนะครับ โปรดติดตามครับ